สวัสดีค่ะ นี่เป็นเคล็ดลับนะคะ เกี่ยวกับ นะคะขออะไรก็ได้นะคะ กุหลาบนะคะ สีแดง9ดอกนะคะ แจกันสีเขียว แล้วก็มีริบบิ้นสีแดงอยู่ด้วยนะคะ เห็นไหมคะการทำเคล็ดก็คือ ต้องการให้คนบูชาให้ไข่นะคะ แบบนี้นะคะไอ้ไข่นะคะ คือสั่งงานเขาตามมือมันตรานะคะ โอมมณีปัตเมโฮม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 นะคะ ดีดไปนะคะ ตรงนี้9 ครั้งนะคะ ดอกกุหลาบจะต้องเป็นของสดเท่านั้นค่ะ ถ้าหากว่าเคล็ดเขาทำงานให้แล้วนะคะ เช่นขอให้คน บูชาให้ไข่องค์เล็กองค์ใหญ่นะคะ10องค์ ถ้าคุณ ขายได้ไอ้ไข่ภายในวันเดียวดอกกุหลาบจะเหี่ยวทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นสีแดงเท่านั้นนะคะ กระตุ้นความสำเร็จ แจกันสีเขียวเท่านั้นนะคะ เป็นเคล็ดลับวิชาของครูบาอาจารย์นะคะ ซึ่งใช้ได้ผลใช้ได้ดีบอก ต่อนี่เองนะคะ เคล็ดต่างๆใช้ดีบอกต่อได้จากครูบาอาจารย์นะคะ ก็เป็นเบื้องต้นพื้นฐานในการทำมากินของ มนุษย์นะอย่างเรา ก็สามารถกระตุ้นความสำเร็จขายเสื้อผ้าขายทองขายให้ขายสินค้าไม่ว่าของกินของใช้ของบูชาได้หมดเลยทำเคล็ดนะคะจัดไปนะคะ ใครทำใครได้ใครกินใครอิ่ม เฮงเฮงปังปังรวยนะคะ